Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบหก เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ในวันนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานและก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ของผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับกับผมชื่อ teerapun thongsakul และชื่อและชื่อกอบและปัจจุบันนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับ เอ่อเมื่อวันที่เอ่อสิบสี่ สิบห้า และ สิบหก เดือน มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีบำเพ็ญกุศลศพพิธีสวดพระอภิธรรมศพพระครูสมุสุบัติตาสังวโรอายุ แปดสิบห้า ปีพรรษา หกสิบห้า อดีตเจ้าอาวาสวัดดำรับตำบลสันดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเอ่อซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลศพณวัดเอ่อวัดน้ำล้อมตำบลสันดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามมาแล้วก็เวลาดังกล่าวแล้วก็ผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพถึงเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วงสมบูรณ์อัดสิวมาได้ด้วยดีนะ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชิ้นนี้ก็ ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปกับผมก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่องดีและบอลสกุล Channel นะครับ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับ ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับจะเจอกันใหม่นะครับ
ยามิ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสั มพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ สังขารา อนิจ จา ติ ยะถา ปัญญา ยะปะ เภยสติ อาทานิพพินทติ ทุกเข เอสมา โห วิสุทธ ทิยา สัพเพ สังขาราทุก ขา ติ ยะถาปัญญา ยาปัญ สติ อาคานิ พินทติ ทุกเข เอ สัมมาโพ วิสุทธ ทิยา สัพเพ ธัมมา อนัต ตา ติ ยะถาปัญญา ยาปัญ สติ อาคานิ พินทติ ทุกเข สัมมาโพ วิสุทธ ทิยา อัปปกาเตมนุส เส สุ เยชนะปะระคา มิโน อาทา ยังอิตารา ปาชา ติระเมวะ นุทา วติ เยจาโค สัมม ทัง คาเต ธัมเมธัมมา นุวัต ติโน เตชนะปรเม สันติ มัจจุทายังสุทุน ตารัง อาทานปฏินิ สัพเพ อนุปาทายเย ราตา ขี นาสวา ทุติ มันโต เต โล เก ปรินิ เน ทุ ตา ติ เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวน ปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
สาธุ ทาสุจโย วิวัฏกามินิโยนิพพานาปัจจโยหนตุโนกายะตุเร วจีตุเรมโนตุเรสันจิจาอาสันจิจา อติตาโตสังอนาคตโตสังปัจจุปันนาโตสังขมาตุ โน มังคโลดม ห้างจำกัดจิรวัฒน์นะครับ คุณกัลยาภูสินากร คุณจิราพรสถิตสิริพร คุณศรีมุ้ยโพธิ และเรียนเชิญคุณดวงพรคำแก้วนะครับเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ขอหมายถึงว่าขออนุญาต
ครับก็ขอขอบคุณคณะศรัทธาทุกท่านนะครับที่เกียรตินะครับได้มาทอดผ้าบังสุกุลก็ขอขอบคุณนะครับกราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ครับประเคนกันเทศนะครับเรียนเชิญคุณเพลินพิษยามากุชิ เรียนเชิญครับ ถวายปัจจัยพระสงฆ์นะครับ เรียนเชิญ ตัวแทนคุณแม่เสาแก้วเอื้อพันธ์วิยกุลนะครับเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญคุณศรีวาลีตีรณวัฒนากูล เรียนเชิญคุณอินทิราเหลืองโสภาพันธ์ เรียนเชิญคุณวรรณีโสวาทเรียนเชิญไปถึงท่านหลวงพ่อพระครูสมุสุภัทฐิตสังวโรครับครับเชิญครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเท คายุโกภวะอภิวา วุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมา วาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอัฏฐาสิเม อัตตาสิเม ญาติมิตาสขาจะเม เปตานา ทาขินังทาชาปุเพกตมนุสสรังนหิรุณังวาโส โก วายาวันยาปริเทวนา นามัทายะเอวัง ทันติยาตโยอายังจะโค ทาขินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีคราตังหิตายาสทาทโส อุปกัปปติโส ยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะโพ ชาจกตา อุลารังพลังจะภิกขุนมนุปทินนางตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกังติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเว นะสทาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเว นะสทาโส ที ภวันตุเต
สาธุ ครับลำดับต่อไป อาจจะได้